ประวัติชุมชนบ้านแสงวิมาน ช่วงปีพุทธศักราช 2470 ถึงปีพุทธศักราช 2475 บ้านเมืองอยู่ในช่วงวิกฤต ข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจตกต่ำ ราคาข้าวเกวียนละ 14-15 บาท การเมืองที่ร้อนระอุ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบบประชาธิปไตย พี่น้องกลุ่มหนึ่งจากคลองแสนแสบ สายคลองดิน โยกย้ายไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านท่าซัก อำเภอเมือง แผ่นดินแห่งนี้ สมบูรณ์มาก ญาติคนหนึ่งจากกลุ่มนี้คือโตงอฮาบิบอ ได้ชักชวนฮัจยีมัดมัสละ สามีโตวานา ตาของคุณครูสุอิบ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของฮัจยีกะจิ ปู่ของคุณครูสุอิบ จากบ้านคลองมะสง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ฮัจยีมัด ได้ไปอยู่ที่บ้านท่าซัก ในปีพุทธศักราช 2474 และต่อมา ได้นำข่าวดีไปบอกให้ฮัจยีกะจิเพื่อนสนิททราบ ฮัจยีกะจิ ตัดสินใจส่งลูกชายคนโต คือนายอับดุลลอฮ์ เดินทางไปทดสอบความเหมาะสม โดยให้เงื่อนไขไว้หลายประการ เพราะการย้ายถิ่นฐานครั้งนี้ ต้องการสร้างสังคมใหม่ที่มั่นคง จึงจำเป็นต้องรอบคอบ เมื่อนายอับดุลลอฮ์ เดินทางมาถึงบ้านปากพญา ตำบลท่าซัก เมื่อปีพุทธศักราช 2476 เห็นว่าสถานที่แห่งนี้ มีผู้คนหนาแน่นแล้ว การตั้งหมู่บ้านใหม่ จะถูกจำกัดโดยจำนวนที่ดิน และความไม่สะดวกในการบริหารการปกครอง ท่านจึงชวนฮัจญีมัด ไปแสวงหาพื้นที่แห่งใหม่ ฮัจญีมัด จึงนำนายอับดุลลอฮ์ ไปดูที่คลองบางจาก ที่ตั้งบ้านแสงวิมานในปัจจุบัน สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือ ทิวไม้ประคองที่เจริญใหญ่กว่าคลองอื่นๆบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน เป็นคลองที่มีน้ำจืดไหลตลอดทั้งปี ติดกับอ่าวปากพนัง มีกระแสน้ำขึ้นน้ำลง ทำให้นึกถึงปากลัดดั้งเดิม หลังจากนายอับดุลลอฮ์ ได้ทดสอบอยู่ประมาณ 2-3 ปี จึงนำข้อมูลไปบอกให้ฮัจยีกะจิ โดยมีฮัจยีมัดเป็นผู้สนับสนุน ในปีพุทธศักราช 2481 จึงเป็นปีที่ฮัจญีกะจิ พร้อมทั้งลูกหลานกลุ่มใหญ่ประมาณ 20 ครอบครัว ตัดสินใจเดินทางมายังจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อเดินทางมาถึงคลองบางจาก ฮัจญีกะจิ ถึงกับกล่าวว่า เราได้ปักลัดกลับคืนมาแล้ว ต่อมา ก็มีกลุ่มญาติเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข ทยอยกันมาเป็นระยะระยะ จนเป็นหมู่บ้านมั่นคง แน่นอนการยกย้ายถิ่นฐานเกือบ1,000 กิโลเมตรไปยังแผ่นดินที่แตกต่างกันทั้งด้านธรรมชาติภาษาและวัฒนธรรมไม่รู้ว่าจะต้องไปเผชิญกับชะตากรรมอย่างไรย่อมได้รับความห่วงใยจากมวลญาติมิตรที่รักใคร่ผูกพันตลอดมาการล่ำลาการอาลัยซึ่งไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกหรือไม่ การเตรียมการส่งในการเดินทางย่อมเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะการเดินทางในสมัยนั้นเป็นการเดินทางโดยเรือทะเล ที่ต้องเผชิญคลื่นลมเป็นเวลาถึง7 วัน 7 คืน หลายคนเมาคลื่นไม่สามารถกินอะไรได้แผ่นดินใหม่ของแสงวิมานคือป่าชายเลนที่เป็นดินงอก ชายฝั่งหนาแน่นด้วยไม้โกงกางไม้แสม ไม้ลำพูริมคลองมีต้นจากตลอดคลองจึงมีชื่อเรียกว่าคลองบางจากในลำคลองนอกจากจะมีกุ้งปูปลามากมายแล้ว ยังมีจระเข้ชุกชุมเช่นกัน เป็นป่าส่วนหนึ่งที่นายห่วงแซ่ตั้ง ชาวจีนแผ่นดินใหญ่โดยรับสัมปทานเผาถ่านการที่ชาวแสงวิมานได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ได้สร้างความอบอุ่นแก่เขาอย่างมาก จึงให้ความสะดวกเป็นอย่างดีโดยการให้ที่ดินส่วนที่ตัดไม้ไปแล้วเป็นที่จับจองและป่าอีกส่วนหนึ่งได้จัดซื้อสิทธิ์จากผู้ปกครองมือเปล่ากว้าง1 เส้นตามหน้าคลองเส้นละ 5-10 บาทลึกเข้าไปในป่าไม่มีเขตแน่นอน โดยใช้ป่าสงวนเป็นหลักเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายจึงยื่นจับจองต่อทางราชการ รวมเป็นที่ดินทั้งสิ้น 1,500 ไร่ สิ่งแรกของชุมชน คือบ้านที่อยู่อาศัยระดมกันตัดไม้จากป่ามาทำเสาทำขื่อทำแปเย็บจากมุงหลังคา โดยร่วมกันทีละหลังทีละหลังพอได้อาศัยคุ้มแดดกันฝนสร้างมัสยิดเพื่อปฏิบัติศาสนา และให้การศึกษาแก่ลูกหลาน โดยใช้ไม้ในป่าเช่นเดียวกัน ซึ่งแชจิท่านขอให้ตั้งอยู่ใกล้บ้านท่าน นายอับดุลลอฮ์จึงได้อุทิศที่ดินเพื่อทำมัสยิดและสุสาน เนื้อที่1 ไร่ 2 งาน สร้างมัสยิดตามความประสงค์ของแชจิ แชจิจึงมอบหมายให้นายมูฮัมหมัดอารีฟีนหรือแชฟีนลูกชายคนหนึ่งของท่านเป็นอิหมัม นายผ่องผู้ทับทิมเป็นคอเตบ นายมูฮัมหมัดรอซาดหลานของท่านเป็นบิลาล นับเป็นสายตาที่ยาวไกลของคณะผู้ก่อตั้งบ้านแสงวิมานเป็นอย่างยิ่ง ในการที่มองถึงความมั่นคงของสถาบันสังคมไว้ให้ลูกหลานในอนาคต คือมัสยิดและโรงเรียนให้อยู่ในสถานที่เดียวกัน ทั้งโรงเรียนสอนศาสนาและสามัญ สะดวกต่อการเรียนการสอนและการปฏิบัติศาสนกิจหลายสังคมละเลยในเรื่องนี้มีผลในการพัฒนาสังคมนั้นขาดความสมบูรณ์ มัสยิดหลังแรกเริ่มก่อตั้งในปี 2482 สร้างขึ้นจากไม้ในป่าหลังคามุงจาก ใกล้บ้านของฮัจยีกะจิหรือแชจิ
เพราะจุดเริ่มแรกทีเดียวที่ลุงแชจิมาที่เขาอยู่ตรงนี้ ทีนี้เขาก็ต้องการให้มัสยิดเนี่ยต้องอยู่ใกล้บ้านเขาเพราะเขาต้องดูแล บริหารมัสยิด มัสยิดในเมื่อก่อนก็ทำเป็นไม้ป่า ไม้ป่าแล้วก็หลังคาจากอะไรกัน แต่ว่าตัวอาคารมันก็ เป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่กิจกรรมเนี่ยมันสำคัญกว่า ทำกิจกรรมให้มันเกิดขึ้นไอ้ตัวอาคารมันจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ นี่เขาทำกิจกรรมให้เกิดขึ้นตั้งแต่เดิมมา ทีหลังพอ เมื่อก่อนนี่ มัสยิดที่ใช้ไม้อย่างที่ว่านี่ก็อยู่ตรงนี้บันลุงจิก็อยู่ตรงนี้ มัสยิดก็ต้องอยู่ที่ใกล้บ้านเขา ตรงนี้เขาก็เป็นที่เขาเรียกว่าที่วะกัฟที่อุทิศให้ก็เป็นส่วนกลางสาธารณะ แล้วกลายเป็นที่คูบตเป็นที่ฝังป่าช้าฝังศพแล้วก็มัสยิดก็อยู่ตรงนี้ กิจกรรมมัสยิดเขาก็ มีวิธีกรรมของเขาในรูปของมัสยิด มีการละหมาดวันศุกร์ มีการละหมาดเวลามีการ มา มัสยิด มันใช้ประโยชน์ของมันสารพัดเรื่องของสังคมนะ เป็นศาลาประชาคมเป็น ที่ปรึกษาหารือกันทุกเรื่องก็
บนที่ดินของนายอับดุลลอฮ์ลูกชาย ในขณะเดียวกันก็ใช้เป็นสถานที่ในการสอนศาสนาไปด้วย คณะผู้บริหารมัสยิดชุดแรกประกอบไปด้วยนายมูฮัมหมัดอารีฟีนแสงวิมาน ลูกชายของเชจิเป็นอิหมัม นายผ่องผู้ทับทิมเป็นคอเตบ นายมูฮัมหมัดรอซาดแสงวิมานเป็นบิลาน มัสยิดหลังที่สอง ในปี 2484 เชจิ ถึงแก่อายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิหม่ามมุฮัมมัดอารีฟีนแสงวิมาน จึงย้ายมัสยิดไปสร้างใหม่บนที่ดินของท่าน ที่ตั้งมัสยิดหลังปัจจุบัน เป็นอาคารไม้ขนาด 5x6 เมตร หลังคากระเบื้องดินเผา ใช้เป็นโรงเรียนสอนศาสนาไปในตัวด้วย อิหมัมเป็นผู้สอน บางช่วงเปลี่ยนเป็นครูบ้าง ค่าตอบแทนได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สำนึกของความเป็นครูของแสงวิมานทุกคน ห่วงใยต่อการศึกษาของลูกหลานมาโดยตลอด ผู้คนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น มัสยิดหลังแรกเริ่มคับแคบ จึงได้ต่อระเบียงออกไปอีก 3 เมตร ในขณะเดียวกันก็คิดวางโครงการสร้างใหม่ขึ้น โดยการก่อคันคอนกรีตถมดินไว้ ค่อยๆสะสมเงิน ซื้อไม้ จนกว่าจะสร้างได้ พอดีก็เกิดมหาวาตภัย 2505 ปี 2505 เกิดวาตภัยแหลมตะลุมพุก มัสยิดเหลือแต่โครง ต้องหาจากมาซ่อมแซมพอใช้ไปก่อน ฮัจญีมุดระดิ่งหิน ได้เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านแสงวิมานในเรื่องมัสยิด จึงได้นำตัวแทนชาวบ้านไปกรุงเทพ เพื่อยืนยันเรียกร้องความเห็นใจ ซึ่งได้รับการตอบสนองจากพี่น้องได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้น ประกอบไปด้วยผู้นำท้องถิ่นหลายแห่ง ฮัจญีมุด ประสานงานอยู่ที่กรุงเทพ ตัวแทนของบ้านแสงวิมานขณะนั้นคือลุงสวัสดิ์วัฒนเวชหรือแชฝอย ชาวบ้านแสงวิมานทั้งหมดต่างตกอยู่ในความทุกข์และก็มืดมนในอนาคตของตัวเองจากความสูญเสียในคราววาตภัย มัสยิดหลังที่ 3 ได้เกิดขึ้น เมื่อการรวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่ง จึงได้ลงมือการก่อสร้าง โดยการจัดวางรากฐานขึ้นเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2507 โดยโต๊ะครูฮัจญียากอบสุมาลี เป็นประธานในพิธี นายช่างก่อสร้างคือนายประสบสหกุล อาคารมัสยิดหลังนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้าง 13 เมตร ยาว 21 เมตร ขณะก่อสร้างบ้านแสงวิมานนั้นกลายเป็นเมืองน้ำเค็ม จึงต้องใช้เรือไปบรรทุกน้ำจืดจากประตูน้ำบางจาก หรือปตร.บางจาก เพราะการก่อสร้างที่ต้องผสมคอนกรีตด้วยน้ำกร่อย ประกอบกับช่วงแรกของการก่อสร้างได้เพียงคาน และยืนเสาไว้อีกถึง 3 ปี จึงได้มีเงินก่อสร้างงานใหม่ เมื่อมีเงินจึงต่องานใหม่ได้ถึงโครงสร้างหลังคา เว้นมาอีก 3 ปีจึงสร้างแล้วเสร็จ รวมระยะเวลา 10 ปี ด้วยปัจจัยเวลาที่ยาวนาน และวิธีการก่อสร้างที่ไม่ถูกต้องดังกล่าว เป็นเหตุให้โครงสร้างส่วนฐานผุกร่อนก่อนเวลาอันควร มัสยิดหลังนี้มีอายุใช้งานเพียง 20 ปี มัสยิดหลังปัจจุบัน มัสยิดหลังปัจจุบันเป็นหลังที่ 4 กล่าวได้ว่าเป็นมัสยิดที่เกิดขึ้นด้วยการดลบันดาลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพิเศษเหมือนฝัน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นไปได้อย่างนี้ เป็นมัสยิดที่นับว่าใหญ่ รูปแบบแปลก วัสดุมั่นคงแข็งแรง ใช้เวลาก่อสร้างที่รวดเร็วเพียง 2 ปี และมีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน จากคนต่างถิ่นมากมาย ด้วยความรู้สึกผูกพันจริงใจ ทุกคนห่วงใยอยากเห็นความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว เหตุที่ทำให้เกิดมัสยิดหลังนี้ เนื่องจากมัสยิดหลังเดิมชำรุดทรุดโทรมลงมาก ด้วยสาเหตุดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น มีความคิดที่แตกต่างกันอยู่ ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าควรหาทางซ่อมแซมของเก่า ด้วยเห็นว่าสร้างขึ้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนผูกพันกับมัสยิดหลังเก่าที่ได้ทุ่มเทและเหน็ดเหนื่อยมามาก เห็นคุณค่าอยู่ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าสวัสดิภาพและความปลอดภัยของผู้ใช้มัสยิดมีความสำคัญกว่า เมื่อวิศวกรยืนยันว่าการใช้มัสยิดต่อไปจะเป็นอันตราย ทั้งเห็นว่าการสร้างขึ้นใหม่จะดีกว่าการซ่อมแซมของเก่า โดยเฉพาะในขณะที่ครูสุอิบยังอยู่ เพราะท่านมีลูกศิษย์และผู้ที่เคารพนับถืออยู่เป็นจำนวนมากที่ปากลัดและอาณาบริเวณใกล้เคียง ในขณะที่มีทุนอยู่ 1,099,709 บาท พี่น้องจากปากลัดและกรุงเทพมหานครได้จัดงานรวมน้ำใจสู่มัสยิดนูรุลญันนะห์ เมื่อวันที่ 30 เมษายน และวันที่ 1 พฤษภาคม 2536 ที่โรงเรียนสามัคคีธรรมอิสลามบ้านปากลัด ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่ง ได้เงินถึง 1,025,000 บาท นับว่ามากที่สุดเท่าที่เคยจัดงานมาที่ปากลัด วันที่ 8-9 พฤษภาคม 2536 จัดงานวางรากฐานมัสยิด ณ บ้านแสงวิมาน นุรุลญันนะห์ นครศรีธรรมราช งานในวันแรก ได้รับเกียรติจากพระท่านเด่นโตมีนา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น และวันที่ 2 การวางรากฐานโดยพระท่านประเสริฐมหมัดจุฬาราชมนตรีในขณะนั้น ได้ทุนก่อสร้างเพิ่มขึ้นอีก 441,177 บาท รวมในขณะก่อสร้างมีทุนอยู่ 1,466,177 บาท จึงเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนมิถุนายน 2536 ทุนดำเนินการก่อสร้าง ทุนเดิม 199,079 บาท รายได้จากการจัดงานที่ปักลัด 30 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม 2536 1,025,000 บาท รายได้จากการจัดงานวางรากฐาน 8-9 พฤษภาคม 2556 441,177 บาท เงินกองทุนฟีสบีลิลละห์ เก็บทุกวันที่ 5 ของเดือนที่บ้านปากลัด ตั้งแต่มกราคม 2537 ถึงกุมภาพันธ์ 2539 รวมเป็นเงิน 1 ล้านบาท กองทุนกระปุกออมสินของชาวแสงวิมาน 135,603 บาท รับบริจาคในงานสังสรรค์ครบรอบ1 ปี กองทุนฟีสบีลิลละ 94,190 บาท การบริจาคทั่วไป 1,900,694 บาท รวมเงินทุนทั้งสิ้น 4,706,634 บาท
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا.